นี่ค่ะวันนี้มีพัสดุมานะคะ เป็นพัสดุมาจากร้านของพี่ออมนั่นเอง เป็นนี่เลยนะคะ เป็นร้านมาจากร้าน Sweet Lover นั่นเองนะคะ เป็นแบบลงทะเบียนนะคะ อันนี้เราพีเกือบ2เดือนเลยนะ ก็เป็น Jumbo Panda Bun กับ Jumbo Brush Bun นั่นเองนะ แล้วก็อีกพัสดุหนึ่งก็จะเป็นร้านของพี่หมิวนะคะ ขายสกุชี่จ้านั่นเองนะคะ ร้านขายสกุชี่จ้า แบบ EMS นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะของพี่ออมก่อนเลยดีกว่า เนี่ยแหละ ตัวนี้เรารอนานมาก <gasps> My god แพนด้าบานนั่นเองวิสโลสุดยอด เดี๋ยวแกะออกให้ดูดีกว่า หอมมากๆเลยค่ะ นี่ อุ้ย นิ่ม อุ้ยมันเหนียวมาก ชอบนะคะ ก็ชอบอ่ะ โห ไม่เคยเห็นแพนด้าบันนิ่มขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็จะเป็น Jumbo Brush Bun นั่นเองนะคะ ไม่ซาลูอ่ะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ามันจะนุ่มๆแข็งๆอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยนุ่มกว่า เหนียวกว่าด้วย นี่เลย ก็สโลว์อยู่นิดหน่อยนะ นิดเดียวเองอะ มีกุญแจนะคะ ค่ะ พัสดุนี้ก็หมดไปแล้วนะ ต่อมาก็จะมาแกะพัสดุของพี่หมิวกันดีกว่า โห ร้านนี้เราสั่งประจำเลยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งขายสกุชี่เราสั่งบ่อยมากที่สุดแล้ว เป็นคัตเตอร์นะคะ ลุ้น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  เราสั่งไปอีกหนึ่งพัสดุนะคะ เราสั่งเป็นของเล่นญี่ปุ่นไปนะ ก็น่าจะมาถึงเร็วๆนั่นแหละนะคะ ก็เราก็จะมารีวิวให้ดูกันอีก ของที่เราสั่งมานี่เราไม่ขายนะคะ แต่ถ้าอันไหนขายเราจะมาบอกอีกทีนะแกะยากอะ ตึงๆ เอาขาขึ้น ได้แต่แล้วนี่ เฮ้ยสวยมากๆเลย ไม่ชอบอ่ะโอ้โหจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์โห มันใหญ่มากเพิ่งเคยเห็นโอ้ยไส้สวยงามพวงกุญแจ โอ้ยเพิ่งเคยเห็นแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ขนาดนี้ นี่นะคะคือของแถม พี่เขาแถมยาง Rainbow Room มาให้เรา ขอบคุณนะคะ แล้วก็แถมแซนด์วิชมาให้ด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮ้ย slow อ่ะ มีกุญแจสตรอเบอรี่เอ้ยสตรอเบอรี่ slow มากเลยนะคะอุ้ยเสียวเกล็ดหลด พวงกุญแจสตรอเบอรี่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะคะ เป็น โดนัท อันนี้ก็เป็นโดนัท อันนี้แถมมาให้อีกแล้วโหชอบจัง สายห้อยนะคะ แล้วก็ นางเอกตัวยงของเรา นี่เป็นสกุชี่กระจกนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ใช้คัตเตอร์ดีกว่า นะคะ คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีพัสดุมาอีกแหละ นะ เพราะว่าเราสั่งไป เยอะอยู่นะ แต่ก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนดู แล้วก็เป็นของที่เราอยากได้พอดี นี่เลย โอ้ยชอบอ่ะ อุ้ยตรงเนื้อมันนุ่มมากๆเลย ขอแกะแฮมเบอร์เกอร์ให้ดูนะ ป๊าดพ่อคุณ ขนาดผักยังอ่อนๆเลยอะ ผักแข็งอยู่นะ แต่ว่ามันก็อ่อนๆนะ อุ้ยเนื้อเขานิ่มมากๆเลย อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะโอ้ยชอบชอบชอบปลื้มปลื้มปลื้ม แต่ที่เราปลื้มมากที่สุดคือเจ้าตัวเนี้ย โห อุ้ยขอโทษนะคะกล้องตก แต่ที่เราปลื้มคือเจ้าตัวเนี้ย มันใหญ่มาก แกะเลยด้วยกัน วิงา เหมือนงาของจริงเลยอะกินได้ไหมอะ <laughs> ขอโทษ ตอนนึงมันกินได้ หุยใหญ่มากๆไหนเอามาเข้ากับ2ตัวนี้สิ3ตัวนี้ เข้ากันได้ โอ้โห ไม่กล้าบีบแรง อุ๊ย เกล็ดหลุดแล้ว นั่นไง งาหลุด เป็นเรื่อง นี่เลย ใหญ่มากๆ แฮมเบอร์ เอ้ย ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ อัน โดนัท เออ ใช่ งงกับชื่อแล้วอะ เอาเข้าไป งงกับชื่อ แกะ แกะ วิ อุ๊ย นุ่มมากๆเลยค่ะ ไม่มีรีเฟกเลยนะคะ อือหือ บีบพี่กำลังจวบๆเลย อุ๊ย มีตำหนิด้วยอ่ะ เนี่ย รีเฟกชิ้นแรกของเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ มีตำหนิรอยที่เราก็ยอมแล้วกัน ถ้าเกิดเราได้มาฟรี ตายตาย เจอสีเหลืองเข้าไป ตัวนี้ หอมเหมือนกลิ่นนี่แหละ ลิ้นจี่มากๆ